สวัสดีครับ วันนี้ช่อง Endoo Farm Rak พาทุกท่านมาเยี่ยมชมสวนเกษตรของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์นะครับ วันนี้ทางช่องได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะได้สัมภาษณ์ท่านคณบดีคณะเกษตรศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ ท่านคณบดีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวุฒิชัยสิทธิวงศ์ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสัมภาษณ์นะครับว่า สถานที่แห่งนี้มีความเป็นไปเป็นมาอย่างไรนะครับ ถึงได้มา พานักศึกษามาฝึกปฏิบัติที่นี่ครับ สวัสดีท่านคณบดีครับ
สวัสดีครับท่านดรดามครับ
ครับสวัสดีครับ ท่านคณบดีครับ สถานที่แห่งนี้มีความเป็นมาอย่างไรครับ ถึงได้พานักศึกษามาปฏิบัติ และก็ฝึก ทำเกษตรอยู่ตรงนี้ครับ
ครับผมก็อันนี้เป็นแปลงนะครับ ฝึกทักษะนะครับของนักศึกษาสาขาพืชศาสตร์สิ่งทอและการออกแบบนะครับคณะเกษตรศาสตร์
ครับ ครับ ครับ
และเทคโนโลยีนะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์นะครับก็
ครับ
มาเป็นเวลาช้านานแล้วนะครับก็ตั้งแต่ผมมาอยู่ที่นี่ก็เกือบ30 ปีแล้วก็
ครับ
ที่นี่ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับให้นักศึกษานะครับฝึกทักษะทางด้าน
ครับ การทำเกษตรใช่ไหมครับ
ผลิต การเกษตรครับท่านดร.ดามครับ
ครับ มีพื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ตรงพื้นที่ตรงนี้ครับ
มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ30 ไร่ครับ
30 ไร่ใช่ไหมครับ
ครับผมครับก็จะเป็นแปลงส่วนนี้ก็จะเป็นแปลงฝึกนะครับ
ครับ
ทักษะพื้นฐานของเด็กนะครับทางด้านเกษตรทางด้านพืชแล้วก็ข้างหลังก็เป็นสวนยางนะสวนยางพาราฮะ
ครับ อืม อ๋อ ครับครับครับ
ก็เป็นผลผลิตของน้องๆของพี่ๆสาขาพืชศาสตร์
ครับ
นะครับแล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นโรงเรือน อัจฉริยะแล้วกันนะครับก็เรียกโรงเรือนควบคุมอุณหภูมิ
อ๋อครับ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 
นะครับสองหลังสำหรับปลูกเมลอนปลูก แตงนะครับปลูก
ครับ
แตงกวาไร้เมล็ดที่ต้องควบคุมอุณหภูมิแล้วก็
อืม
ควบคุมเรื่องของสารเคมีนะครับซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะเน้นเรื่องของ
ครับครับ
ปลอดสารเคมีเป็นหลักนะครับแล้วก็
ครับครับ อืม
ด้านหลังนู้นก็จะเป็นตอนนี้เป็นโครงการที่เกี่ยวกับร่วมกับภาคเอกชนนะครับปลูก
ครับ
กระท่อมนะครับกัญชงนะครับเป็นหลักนะครับอันนี้ก็จะมีเห็นโรงเรือนอยู่
อ๋อครับครับครับ แต่ก่อนเนี่ยมหาวิทยาลัยแห่งนี้ก็เป็นวิทยาลัยเกษตรมาก่อน
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ก็ทุกคนก็จะรู้จักในเรื่องของการเกษตรใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
ทีนี้นักศึกษาที่มาเรียนที่นี่ก็คือจะต้องมีภาคปฏิบัติแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเราต้องฝึกปฏิบัติคราวนี้หลักๆก็คือตอนนี้ปฏิบัติเนี่ยเราก็เปลี่ยนวิธีการแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีก็คืออาจารย์เนี่ยก็จะให้พี่ๆนะกับน้องๆเนี่ยร่วมฝึกทักษะร่วมกัน
ครับ อืมครับ
แต่ก็คือเป็นพี่แปลงกับน้องแปลง
ครับ
นะครับก็พี่ๆก็ช่วยน้องๆวางแผนการปลูก
อืม
นะครับ ดูผลผลิตนะครับ
ครับ
ดูปุ๋ยควบคุมคุณภาพต่างๆ แล้วก็น้องๆก็ได้ฝึกนะครับก็น้องๆก็เขาก็จะมากันแต่เช้านะครับของทุกวันแล้วก็ตอนเย็นแบบนี้นะครับ
อ๋อ ครับครับ
ก็สร้างบรรยากาศ
ก็แสดงว่าช่วงเช้าๆนักศึกษาก็จะพากันมาทำกิจกรรมแบบนี้
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ครับรวมทั้งตอนเย็นด้วยเนาะ
ใช่ครับ
แล้วในส่วนของการทำกิจกรรมแบบนี้นะครับมันส่งผลแล้วก็ได้บูรณาการการเรียนการสอนอย่างไรครับ
ครับก็หลักๆเนี่ยผมกราบเรียนว่าเราเน้นเรื่องเกษตรอินทรีย์
ครับ
ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็
อืม
อาจารย์ที่มีคุณภาพเนี่ยที่มาสอนนักศึกษาของเราเนี่ย
ครับ ครับ
และที่สำคัญส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของความรักความสามัคคีกันระหว่าง
อืม
พี่น้องนะครับแล้วก็ความผูกพัน
ครับครับ
ก็คือเราก็อยากให้น้องๆนักศึกษาที่เนี่ยเรียน
อืม ครับ
คือเรียนที่นี่มีแต่ความสุขนะครับเพราะฉะนั้นื
อ มครับครับ
เราก็มองว่าพี่ๆน่าจะช่วยน้องๆได้นะครับ แล้วก็เป็นการฝึกทักษะของพี่ๆไปด้วยนะครับในโอกาสข้างหน้าพอเขาออกไปทำงานเนี่ยเขาอาจจะต้องเป็น
ครับครับ อืม ครับ ครับ
หัวหน้าคนนะครับเป็นื
อ ม
รุ่นพี่ที่คอยคุมน้องๆเนี่ยเขาก็จะได้มีทักษะในการสอนงานไปด้วย
ครับครับครับ
อ่า
ก็แสดงว่านี่ก็คือ จะมีรุ่นพี่กับรุ่นน้องใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็วิธีการแบ่งแปลงนี่แบ่งยังไงครับเดี๋ยวเราลงไปดูแปลงนิดหนึ่ง
ครับ ครับ
ก็คือแปลงหนึ่งนี่รับผิดชอบกี่คนครับ
แปลงหนึ่งมี รุ่นพี่หนึ่งกับรุ่นน้องหนึ่งครับ
ครับ อ๋อก็คือประมาณ2คน
ครับ
ต่อหนึ่งแปลงใช่ไหมครับ
ครับครับ
อืมใช้ระยะเวลาของการปลูกนี่ครับกี่เดือนครับช่วงนี้ตรงนี้
ตอนนี้ ช่วงหลังเทศกาล
ครับ
เรามีเทศกาล เขาเรียกโครงการ ชม ช้อป แชะ
ใช่ไหมฮะ
แชร์ครับผมแชร์
แชร์โอเคครับครับ
ขอแชะก็คือถ่ายรูปแล้วก็แชร์ครับท่าน
อืมครับครับครับ
นะครับก็เป็นโครงการปีที่2ที่อาจารย์ทางด้านอาจารย์ดรวงเพชรอาจารย์นิออนแล้วก็ทีมงาน
ครับครับครับ
อาจารย์วันเพ็ญเนี่ยท่านก็
อืม
อยากให้เด็กๆมีกิจกรรมก็คือเราไม่ได้มองว่า
ครับ
เกษตรสมัยนี้คือผลิตได้อย่างเดียวต้องขายเป็นต้องทำการตลาดเป็นเพราะฉะนั้นโอกาสนี้ก็เขาก็จะมีโครงการ
ครับครับ อืม ครับครับ
นี้ขึ้นมาเพื่อให้เปิดตลาดแล้วก็
อ๋อ
คนข้างนอกเนี่ยออกมาจับจ่ายใช้สอยแล้วก็มาเลือกซื้อผักสดๆได้เลยจากแปลงนะครับ
ครับครับ ก็แสดงว่าเราไม่จำเป็นต้องไป วางขาย ตามตลาดทั่วไปแต่ว่าเราจะใช้ตรงนี้เป็นฐานที่มั่น
ครับผม ครับ
ของการผลิตและก็การขายไปในตัวเลยใช่ไหมครับก็ถือว่าเป็นการฝึกปฏิบัติให้นักศึกษาได้ฝึกปฏิบัติจริง
ครับใช่ครับ
แล้วก็นอกเหนือจากนั้นได้เรียนรู้วิธีการขายด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับผม ที่สำคัญอีกอย่างก็คือผมว่าบรรยากาศที่เนี่ยค่อนข้างจะ
ครับ อืม
ดีนะครับเหมาะสมกับการมาออกกำลังกายหรือว่ามา
ครับครับครับ อืม
เจอสภาพอากาศที่มันบริสุทธิ์นะครับเพราะฉะนั้น
ครับครับครับ
แล้วก็ว่าถ้าคน มาดูแปลงด้วยแล้วก็จะเห็นสินค้าสดๆจากแปลงแล้วก็เห็นคุณภาพเนี่ยแล้วก็
ครับ อืม ครับครับ
มาถ่ายรูปมาชมบรรยากาศในมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะทำให้เขาเนี่ยมีความสุขขึ้นแล้วก็เป็นแหล่งที่จะเหมือนเป็นปอดของจังหวัดสุรินทร์อีกที่หนึ่งนะครับท่านดรดามครับ
ครับ ครับครับครับ อ๋อก็คือประเด็นหลักๆก็คือแทนที่จะมาซื้อผักอย่างเดียว เราก็ได้ถ่ายรูปด้วย
ครับ
เราก็ได้ เป็นพื้นที่สำหรับการออกกำลังกายด้วยนะท่านคณบดีครับอืมครับครับ
ใช่ครับท่านครับเดินออกกำลังกายครับแล้วก็มีช้างสวยๆมี
ครับ
ควายสวยๆถ่ายรูป
อืมครับครับครับ
นะครับแล้วก็มีปกติก็ทุกๆปีประมาณเดือนกุมภาพันธ์เราจะจัดงานวันเกษตรและเทคโนโลยีอีสาน
ครับ อืมครับครับครับ
นะครับก็ปกติก็ส่วนนี้ก็จะเป็นแปลง โชว์ดอกไม้โชว์อะไรด้วยนะครับท่าน
ครับ มีผักอะไรบ้างครับท่านคณบดีครับแถวแถวนี้
ตอนนี้ก็มีผักกาดนะครับมีผักบุ้งมีสลัด
ครับ อืม ครับ อืมครับครับ
นะครับก็ หอมกระเทียมหอมนะครับ
อืม อืม
ฮะ
สวยงามเราไปเดินดูทางนู้นครับท่านคณบดีครับ
ส่วนใหญ่ครับ ครับผม
โอ้สวยงามครับ นี่ทุกท่านจะเห็นบรรยากาศนะครับสำหรับ
ครับ
นักศึกษาที่มาร่วมการทำกิจกรรมคล้ายๆกับการฝึกปฏิบัติ แล้วก็เรียนรู้ไปในตัวเหมือนท่านคณบดีพูดนะครับ ก็คือว่านักศึกษาทุกคนก็จะ เหมือนกับทำกิจกรรม แล้วก็สานสัมพันธ์กับรุ่นพี่ไปในตัวเนาะ
ใช่ครับ
โอ้สวยงามครับ
กลัวจะลืมท่านดร.ดามครับก็กิจกรรมนี้
ครับ
ชม ช้อป แชะ แชร์นะครับก็จะเริ่มวันที่
ครับ
5 มกราคมนี้เป็นต้นไปนะครับก็คือ
อ๋อ
ผักก็เริ่มออกนะครับแล้วก็จะขายอยู่หน้าแปลงนี้เลย
ครับครับครับ ก็คือราคาขายสนอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ
กิโลเท่าไหร่
ชนิดของผักด้วยครับ
ครับครับ
ขึ้นอยู่กับแล้วก็แต่ก็ไม่ได้แพงกว่าท้องตลาดครับ
อืม
แต่รับรองเรื่องของคุณภาพแล้วก็
ครับ
อาหารปลอดภัยดีกว่าครับ
ครับครับครับอืม
เพราะส่วนใหญ่เราก็ใช้ ขี้วัวมูลสัตว์อะไร
ครับครับ
ในนี้เป็นหลักมากกว่าครับ
อืมครับ
แล้วสำคัญก็คือท่านถ้ามองถึงสภาพรอบๆเนี่ยเราก็จะมี
ครับ
คลองร่องน้ำเนี่ยนะครับที่เราใช้ระบบ
อืม
โซลาร์เซลล์ท่านสูบน้ำมาแล้วก็
ครับครับ อืม
ลงมาตามคลองแล้วน้องๆเขาก็จะได้ตักรถอะไรเงี้ยนะครับก็ได้ออกกำลังกายไปด้วยแล้วก็
ครับ ครับ
เรื่องของอนุรักษ์พลังงานไปด้วยท่านครับก็จะ
ครับก็คือจะเริ่มจำหน่ายคือตั้งแต่วันที่5มกราคมเป็นต้นไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เวลาจำหน่ายนี้ช่วงเวลาไหนครับท่านคณบดีครับ
ก็ถ้าหลักๆอารมณ์ได้อารมณ์ก็เช้าเย็นท่าน
ช่วงเช้าเนาะกับช่วงเย็นครับ
เช้าเลยครับมาออกกำลังกายแล้วก็ตอนเย็น ประมาณร่มแดดร่มลมตกประมาณอย่างนี้ก็
ครับ
ได้เลยครับท่าน
ครับครับ
ครับ
ก็ทุกท่านนะครับถ้าเกิดว่ามีความสนใจนะครับอยากจะช่วยอุดหนุนแล้วก็ มาดูบรรยากาศนะครับซื้อผักแล้วได้ดูบรรยากาศนอกเหนือจากบรรยากาศที่เราสามารถจะ สัมผัสด้วยตาของเราแล้วนะครับเราสามารถที่จะถ่ายภาพไปอวดทาง สื่อต่างๆได้ด้วยครับ ก็ราคาผักก็ไม่แพงนะท่านคณบดีเนาะ
ไม่แพงครับ
แล้วก็ได้รับรองได้ว่าเป็นผักสดแน่นอนนะครับ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็เป็นการสนับสนุนนะครับให้นักศึกษานั้นได้เรียนรู้การทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปลูกผักการจำหน่ายด้วยในช่องทางต่างๆครับ ท่านคณบดีมีอะไรจะฝาก กับท่านผู้ชมในส่วนของรายการของเราบ้างครับ
ครับก็ ขอบพระคุณครับท่านดร.ดามครับจากEndoo Farm Rak นะครับ Channel ก็ผมว่า
ครับ
ยุคปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ท่านดร.ครับก็ การเรียนเนี่ย เราก็ต้องเน้นเรื่องของการปฏิบัติได้จริง
ครับ
แล้วก็ไปเป็นอาชีพได้นะครับ
ครับ
แล้วก็พึ่งพาตนเองได้นะครับและที่สำคัญก็คือ
ครับ
สาขาพืชศาสตร์สิ่งทอและการออกแบบของเรานะครับคณะเกษตรศาสตร์และเทคโนโลยีของเราเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ยัง
ครับ
มี ทักษะอื่นๆที่ให้น้องๆเขาได้ทำก็โอกาสข้างหน้าเนี่ยนะครับก็คงจะได้พาท่านผู้ชมไปดูนะการผลิตปุ๋ย
ครับ อืม ครับ
การผลิตดินปลูก
ครับ
นะครับ การขยายพันธุ์พืชนะครับหรือแม้กระทั่งฟาร์มทางด้านสัตวศาสตร์
ครับ
หรืออื่นๆนะฮะก็อีกจำนวนมากก็สนใจเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับที่
ครับ ครับ
คณะเกษตรศาสตร์และเทคโนโลยีครับ
ก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยได้เลยนะครับในส่วนของมหาวิทยาลัยเราก็มี2คณะนะท่านคณบดีเนาะ
ได้เลยครับ ครับ ครับผม
มีคณะเกษตรศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับแล้วก็มีคณะเทคนิคการจัดการนะครับทั้ง 2คณะ
ครับ ครับผม ครับ
ถ้าลูกหลานของท่านผู้ชมท่านใดนะครับหรือว่าผู้ชมรายการของเราเนี่ยนะครับยังไม่ ตัดสินใจว่าจะไปเรียนที่ไหนนะครับก็สถานที่แห่งนี้นะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ถ้ายังไม่แน่ใจก็สามารถเข้ามาเรียนรู้นะครับแลกเปลี่ยนความรู้ต่างๆรวมทั้งมาศึกษาทิวทัศน์รวมทั้งด้านอื่นๆนะครับที่มหาวิทยาลัยของเรานะครับได้เตรียมไว้กับทุกท่านครับ
ครับ เพิ่มเติมสักนิดได้ไหมครับพี่ดามก็จริงๆแล้วเรานอกจากสายเกษตรแล้วนะเรามีสายทางด้านวิศวะด้วยนะครับ
ครับเรียนเชิญครับท่านครับดีครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นวิศวกรรมเครื่องกลหรือไฟฟ้า
อืมครับ
นะครับ หรือจากกรมเกษตรก็แล้วแต่ก็ปีนี้นะครับ
ครับ
ก็เป็นข่าวดี
ครับ
ของน้องๆชาวสุรินทร์นะครับ ว่าเราเปิดสาขาใหม่ก็คือ
อืม
วิศวกรรมไฟฟ้านะครับซึ่งได้ใบประกอบวิชาชีพวิศวกร
ครับ ครับ
นะครับ ไฟฟ้านะครับก็
อืม
เริ่มรับนักศึกษาปีนี้เป็นรุ่นแรกนะครับแล้วก็อีกโอกาสนึงนะครับถ้าทันก็คือจะเป็น
ครับ
ก่อสร้างนะครับปวส.
อืม
ก่อสร้างการบริหารจัดการพื้นที่
ภายในปี2565นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับไฟฟ้าเปิดแน่นอนนะครับ แล้วก็เริ่มเปิดรับสมัครแล้วนะครับ วิศวกรรมไฟฟ้า
ในระดับ ในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือว่าในระดับปริญญาตรีครับท่านคณบดีครับ
ระดับปริญญาตรีครับวิศวะ4 ปีครับผม
อ๋อโอเคครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะครับก็เรียนเชิญนะครับเข้ามาศึกษาตามเว็บไซต์เดี๋ยวในส่วนของช่องเรานะครับจะ
ครับ ฮะ
แขวน เว็บไซต์ทางใต้คลิปนะครับทุกท่านจะได้เข้าไปเยี่ยมชมนะครับ ครับวันนี้ขอบคุณท่านคณบดีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวุฒิชัยสิทธิวงศ์เป็นอย่างมากนะครับคณบดีคณะเกษตรศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์นะครับได้ให้โอกาส ช่องของเราได้มาสัมภาษณ์และก็ใช้เป็นช่องทางในส่วนของการเผยแพร่ ในเรื่องของการทำเกษตรนะครับแล้วก็สิ่งดีๆที่เกี่ยวข้องกับการทำเกษตรนะครับให้กับท่านผู้ชมได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะครับสิ่งไหนที่มีประโยชน์ก็เรียนเชิญทุกท่านนำไปปรับใช้นะครับสำหรับสิ่งไหนที่ไม่มีประโยชน์ ก็อย่าเอาไปนะครับ <laughs> ก็ขอบคุณท่านคณบดีเป็นอย่างมากครับสำหรับทุกท่านนะครับก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Endoo Farm Rak ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับท่านครับ
ครับ